สวัสดีค่ะ มินซี่ลัมโบนะคะ วันนี้นะคะมีมีข่าวดีมากๆ เป็นโปรโมชั่นที่บริษัทจัดเป็นพิเศษสำหรับเดือนนี้เลยนะคะ เพราะเป็นเดือนเปิดตัวบูมยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา เพราะทุกคนต้องแปรงฟันใช่ไหมคะ ทุกคนต้องแปรงฟันทุกเพศทุกวัย และที่สำคัญถ้ามียาสีฟันที่มันดีๆ ที่เป็นออร์แกนิกนะคะ และก็คุณภาพดีมากเป็นไมโครเจล เรามีส่วนผสมของฟลูออไรด์สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญเปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะ ทุกคนที่เปิด dealer ในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายนี้นะคะ หลอดละ ห้า บาทในเวลาถึง สาม ปีเลยนะคะ คิดง่ายๆเลยนะคะ คิดง่ายๆ มันจะเป็นเงินมากมายขนาดไหน ถ้าตัวแทนของบริษัทนะคะ เฉพาะตัวแทนของบริษัทนะคะ มีตั้ง ห้าแสน คนอ่ะ ซื้อแค่คนละหลอด เดือนนี้ก็ ห้าแสน หลอดแล้วใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมว่าไม่มีใครซื้อหลอดเดียวใช่ไหมคะ เขาก็อยากส่งต่อให้ทีมงานนะ ให้ญาติพี่น้องให้ทุกคนได้ใช้ด้วยใช่ไหม เอาไปแนะนำเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ แน่นอนไม่มีใครซื้อหลอดเดียวแน่นอนขั้นต่ำเนาะ ขั้นต่ำอาจจะเออสิบหลอดนะคะ ร้อยหลอดหรือหลายร้อยหลอดนะคะ เพราะบอสนอกจากให้โปรโมชั่นอันนี้สำหรับคนใหม่แล้วยังไม่พอนะ ยังให้สิทธิ์อ่าคนเก่านะคะ dealer เก่าได้ re-dealer นะคะ เออ ได้ re-dealer ก็ไม่เต็มจำนวนก็แค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหม และตอนนี้ที่มีทราบข่าวนะคะ ก็คือยอดขายทะลุ หนึ่งล้านหลอดไปเรียบร้อยแล้วนะ ยังไม่ทันสิ้นเดือนเลยนะ ยังไม่ทันจบเดือนเลยเห็นไหมคะ ว่ายอดจำหน่ายตรงนั้นน่ะ แค่เดือนเดียวไปเป็นล้านแล้วอะ และอีกกี่เดือนกว่าจะครบปีใช่ไหมคะ อีกตั้ง สิบเอ็ด เดือนกว่าจะครบปี ยอดขายจะเท่าไหร่ เออ ถ้าสมมุติได้เดือนละล้านนะคะ ถ้าสมมุติเดือนละล้านนะ สิบสอง เดือนเท่าไหร่คะ โอ้ สิบสอง ล้านเลยใช่ไหมคะ สิบสอง ล้านนะคะ และปีต่อไปการเขาเรียกว่ายอดขายเติบโตขึ้นตัวแทนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ยอดขายก็เพิ่มขึ้น อ่ะ ตีง่ายๆแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง ล้านเป็นเท่าไหร่คะ ก็เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วปีต่อไปก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วเราก็จะได้ส่วนแบ่งจากตรงนั้นนะคะ กำไรยอดขายจากตรงนั้นได้กำไรเท่าไหร่ ก็มาหารเฉลี่ยเฉพาะคนที่เปิด dealer ในเดือนนี้เท่านั้น และคิดว่ามันจะเยอะไหม มันก็ไม่เยอะใช่ไหมคะ มันก็อาจจะอ่ะให้เต็มที่ หนึ่งพัน คนอ่ะ หนึ่งพัน คนหารเฉลี่ยแล้ว โห แต่ละคนน่ะได้หลักแสนเลยนะคะ นี่เลยคือกำไรส่วนเพิ่มที่เราได้มา เจ๋งไหมคะ นอกจากเปิด dealer แล้วเนาะ เราได้กำไรเพิ่มตรงนั้นเลยไม่พอนะ เดี๋ยวมา